สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่ก็เพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ สดชื่นสดใสค่ะสุขภาพแข็งแรงกันทุกครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ ค่ำบุญมีเวลาก็แวะมากินกาแฟนำกันค่ะกาแฟดำมื้อใหม่ค่ะทางยุโรปมันเป็นตอนเช้าอยู่เด้อจ้ะเด้อ ยุโรปก็ตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ บ่มีแดดเด้อค่ะ อ่าสดชื่น <coughs> แดดยังบ่ออก แต่เห็นกรมอุตุบอกว่าสิมีแดดอยู่ค่ะแต่ว่าสิเป็นช่วงอัน สวยๆได้เพิ่นบอก ก็คืออีกบรรยากาศหนึ่งเด้อค่ะ เบิ่งเอ้ยนะหาเรื่องเตอเลยมาเม้ามอยโอ้มื้อนี้เอ้ยก็น่ะไปธุระค่ะจักหน่อยก็ได้ อันนี้มัน แปดโมงครึ่งเนาะค่ะเนาะตอนเช้า เก้าโมงเช้าก็น่ะจังน่ะออกเฮือนน่ะย่างไปดอกค่ะแถวเก้อๆบ้านนี่ แฟนเอ้ยหั้นออกไปตั้งแต่อัน ไปตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งค่ะตอนเช้า ไปอันเอาเรืออัน ขึ้นฝั่ง มื้อนี้เพิ่นสิมีอันเรือที่อยู่นำท่าเรือเนี่ยค่ะ พากันนัดกันว่า เจ็ด แปดโมงเช้าเนาะค่ะเนาะฮอดฮอดท่าเรือ มันเป็นกลุ่มอยู่เด้อค่ะแต่เอ้ยบ่ได้ไปนำเพราะว่ามันเป็นงานผู้ชาย เพราะว่ามื้อนี้บ่ต้องไป ทีแรกก็ว่าน่ะไปนำเด้อค่ะทีแรกว่าน่ะเพิ่นน่ะลงอันตะลือเพิ่นซะเอ้ยไปเบิ่ง บัดนี้เราเอาไปมาเพิ่นว่าเฮ้ยบ่ต้องไปดอก Tutaphafan บอกมันมีแต่ผู้ชายมื้อนี้เพิ่นว่ามันบ่มีแม่หญิง เพราะว่าเป็นงานเอาเรือดันขึ้นนั้น ขึ้นฝั่งสินะคะมันมีเครื่องอุปกรณ์อยู่ แล้วก็ ก็หมดมื้อเด้อค่ะไปเพิ่นก็ได้ ก็เลยอันออกไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะ สงสัยน่ะกลับมาก็มื้อแลงเป็น สี่ห้าโมงพุ่นล่ะเอ้ยว่า เมื่อวานนี้เอ้ยก็ไปเอาเรือไปเอาเรืออัน ล่องเรือมาอันท่าเรือใหม่ค่ะ ล่องเรือมาท่าท่าเรือเก่าก็บ่ได้กลับไปอีกแล้วก็คือว่า สิ้นสุดเนาะค่ะเนาะสิ้นสุดแล้วก็ บัดนี้ก็ออกมาอยู่ท่าเรือใหม่ แต่ว่าอันนี้ก็ยังบ่ได้แน่ใจเพราะว่า คือการเอาเรือขึ้นมาทำ ทำสะอาดสิค่ะมาตกแต่งมาอัน ทาสีมาอัน เพราะว่ามันอยู่นำน้ำเนาะค่ะเนาะถ้าเอาขึ้นมาก็ต้องมีการพ่นสีเพราะว่าบ่เฮืออัน ตะไคร่น้ำมันเติมมันจับหลายสิค่ะแต่ว่าเรือของเธอเอ้ยนี่มันต้องได้ตกแต่งเยอะ กระจก กระจกเรือก็ต้องได้ใส่ใหม่ค่ะแต่ว่ามีหมดแล้วล่ะค่ะเพราะว่าแฟนเอ้ยเพิ่นสั่งมาหมดแล้วมันมีอยู่สิบสองเบอร์ สิบสองบานเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เคยใช้ไปแล้วแต่ว่าตอนนั้นยังเอ็ดบ่ได้เพราะว่าอยู่ท่าเรือเก่าเพิ่น เพิ่นบ่อนุญาตค่ะเพิ่นบ่ให้ทำมัน ทำเสียงดังว่างั้นเถอะเพราะมันอยู่เกินนำเซ็นทรัล อันนี้ก็อยู่เกินเซ็นทรัลเลยค่ะแต่ว่าเป็นทางตอนใต้ แต่ว่าอันท่าเรือเก่ามันอยู่นำมัน เซ็นทรัลมันทางอัน กึ่งเหนือแด่กึ่งอันเซ็นทรัลในตัวเมืองสินี่ค่ะ แล้วมันมีอัน เรือเข้าเรือออกที่ว่าอันพันเดินมันมัน เรือเข้าเรือออกเยอะเนาะค่ะทางนั้น มันเป็นล่องเรืออัน นาน้ำล่องเรือน้อยแต่ว่ามันออกจากเขื่อน ท่าเรือเก่าเอ่ย เส้นทางยูโรสตาร์ค่ะเอ่ยสิชอบเอิ้นเพราะว่านำสะพานนะมันสิมีอัน รถไฟของยูโรสตาร์พันวิ่งผ่านคู่มือเนาะค่ะเนาะ ก็อีกบรรยากาศนึงเด้อค่ะแล้วท่าเรือเก่าอันพันเคยอันเป็นท่าเรือที่ว่าเพิ่นถ่ายละครทีวี เพิ่นก็เลยจะอันดำรงไว้แบบเก่าๆเนาะค่ะเนาะแบบที่ว่านำละครทีวีอันที่เพิ่น เอาออกไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วสิค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนแปลง มันก็เลยอันเอ็ดยาก แต่ว่าถ้าเอ่ยก็เอ็ดหันเอ็ดนี้ก็ก็ต้องบอกเพิ่นเด้อค่ะบอกคนที่ดูแล ก็เลยมาท่าเรือนี่ก็ มาท่าหึงเนี่ยค่ะ สามสี่ เดือนเพื่อเพิ่นอนุญาต ก็เลยเมื่อวานนี้ก็เลยล่องเรือมากับแฟน สองคน ทีแรกเอ้ยก็ไปแต่ก่อนค่ะไปโรงพยาบาลซะก่อน โรงพยาบาลไปตรวจอัน ที่ว่าตรวจคู่ปีสิค่ะ อีกโรงพยาบาลนึงมันเป็นของอะคาเดมีของอันนักเรียนแพทย์เนาะค่ะเนาะ ก็นึกว่าพระเหนือหยุดเนาะค่ะเพราะว่าอันคิดว่าเพราะว่าตัวเอง เอ้ยตุ๊กตาก็นึกว่ามันสมบูรณ์หมดเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็ถามเพิ่นนะคะถามคุณหมอ เพิ่นก็เลยบอกว่าบ่เคยหยุดเพิ่นบอกเฮอมาอย่างน้อยปีละเทื่อ ก็เพราะว่าระบบร่างกายอัน ของเอ้ยมันยังบ่ได้อันมาตรฐานเสียค่ะ ก็เลยต้องไปอัน เพิ่นบอกว่ามามาปีละเทื่อเพราะว่าเฮาบ่อยากคืออัน ลางเทื่อว่ามันเป็นหั้นเป็นนี้แล้วมันสิสายเกินไปเพิ่นบอกเพิ่นก็แม่นความค่ะก็ถามเพิ่นดีๆนะคะบ่ได้อันเพิ่นว่าเฮาเข้าใจเพราะว่าตัวรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้น สบายขึ้นน้ำหนักก็ขึ้นสิเนี่ยค่ะ ก็เลยคุยกับคุณหมอเมื่อวานก็น่ารักค่ะคุณหมอแม่หญิงมันก็ รู้จักเพิ่นมาหลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะตั้งแต่เอยบ่ค่อยสบายเอยไปหาเพิ่น ก็เพิ่นก็เลยอั่นจ่ายพวกวิตามินนั้นเติมให้กินแต่ว่าเฮอไปพ้อกันปีละเทื่อแล้วก็มีการตรวจเลือดตรวจตึกก็ เช็กร่างกายไปในตัวเนาะค่ะก็ดีคือกันค่ะแฟนเอยว่าอ้าวก็ดีคือกันเอยก็นึกว่าอันสำหรับเอยตุ๊กตาเพราะว่าเอยรู้สึกว่าเอย สดชื่นเอยมีแฮงเนาะค่ะเนาะเอยมี power ว่างั้นเด้อปะ เอย enjoy life เนาะค่ะเนาะแต่ก่อนนั้นมันบ่ได้เป็นแบบนี้เด้อค่ะแต่ก่อนนั้นมันมันเมื่อยมันบ่มีแฮงค่ะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็เมื่อยอยู่คุณหมอเพิ่นก็ถามก็บอกเพิ่นตรงๆก็ก็เมื่อยอยู่แต่ว่าบ่ได้คือสมัยก่อนเพิ่นก็ว่าเข้าใจเพราะว่าระบบร่างกายแต่ว่ามัน มันอยู่ในตัวของเฮาเนาะค่ะเนาะมันก็ต้องมัน มันบ่หายแต่ว่าเฮอมันคุม เฮอมันคุมได้ระดับสินะคะ อันเพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าตัวบ่มาหาเฮาก็ บางทีถ้ามาอีกทีมันสิส่วนมากมันสิสายเกินไปเพิ่นบอก ก็เลยบอกว่าอ่ะคำสั่งก็อยู่นำมัน ตรวจปีละปีละเทื่อค่ะก็เลยโอเค ก็ โรงพยาบาลอันที่สองมื้อก่อนเอ้ยไปก็ แปดเดือนจังมาหาอีกทีเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คล้ายๆกันค่ะเพราะว่าเอ้ย ระบบทางอัน ฉี่ระบบทางเลือดเพิ่นเอาไปตรวจเนาะค่ะเนาะหลายสลิงแต่ละโรงพยาบาล ก็รู้สึกว่าอันมันแมทกันสินะคะเพิ่นก็ว่าเฮาดีใจที่ว่าอัน ระบบ หัวใจเส้นเลือดอันความดงความดันทุกอย่างเนาะค่ะเนาะมันก็มีการตรวจเพิ่นสินะคะ มันดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเพิ่นบอกหั่น แล้วก็เอยก็เอยตุ๊กตาก็เลยบอกว่าเอยฉันก็รู้สึกว่ามันมันแฮปปี้ในร่างกายก็บอกเพิ่นตรงๆเนาะค่ะเนาะก็เลยสรุปว่าดีค่ะกับปีละครั้งก็ถือว่าโชคดีเนาะค่ะเนาะอ่ะอันนี้ก็เรื่องอันที่ว่าเอยไปหาหมอเด้อค่ะเนาะก็เลยเมื่อวานนี้ก็ไปย่างผ่านอัน ลงอันคลิปอยู่เด้อค่ะไปย่างผ่านสวนปาร์ครอตเตอร์ดัมไปเห็นเห็ดแฟนเอ้ยเราค่ะเห็นมาว่าตุ๊กตาเห็ดออกเพิ่นว่า <laughs> เอ้ยคือยังหัวอยู่ค่ะเห็ดออกอยู่นำใต้ต้นไม้ เป็นจุ่มอยู่นะคะจักเห็ดแต่เหลือก็เลยถ่ายลงน้อยนึงค่ะสีออกส้มๆ เป็นคืออันดอกไม้นี่แหละค่ะสวยงาม จากนั้นน่ะก็เลยไปอันพากันไปอันเอาเรืออัน ล่องไปท่าเรือใหม่ ก็ใช้ได้ค่ะ ก็มื้อนี้แฟนเอ้ยก็ไปอันซอยอันมันเป็นกลุ่มอยู่เนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็น่ะไปมื้ออื่นพุ่นล่ะค่ะ เบิ่งก่อนว่าเพิ่นน่ะเอ็ดแบบเลย เพราะว่าอันมื้อนี้มันเป็นงานนั้น งานผู้ชายว่างั้นได้ปะ เพิ่นก็เลยว่าโตยามานำเฮาเซอมันเป็นงานผู้ชาย <laughs> เอ้ยแล้วคิดอยากหัวอยู่ค่ะ <laughs> อืม แล้วพอดีเอ้ยมันน่ะมีธุระไปอัน เกอเกอบานนี่เด้น้อยนึงเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็พุ่นล่ะค่ะเก้าโมงเช้าพุ่นเอ้ยจะค่อยย่างไป แล้วก็น่ะจ่ายอันซื้อกับข้าวมาหน่อยนึง ซื้อพวกผักพวกตัวสิค่ะเพราะว่าอาหารเอ้ยมันมีเยอะอยู่นำตู้ช่องฟิตเนาะค่ะเนาะพวกเนื้อพวกแต่มันเพียบอยู่แล้วก็ แล้วก็กินกันบ่ค่อยเยอะ เพราะเอ้ยตุ๊กตาช่วงหลังๆเอ้ยบ่ค่อยกินเนื้อเด้อค่ะ เอ้ยบ่ค่อยกินเนื้อมีแต่แฟนเอ้ยกิน อันมันเป็นช่วงอยู่ค่ะบางบางช่วงก็กินแล้วก็บ่ บ่อึดอัดเนาะค่ะเนาะบางช่วงเอ้ยกินแล้วก็เอ้ยเอ้ยก็เอ้ยรับบ่ได้สินะคะเอ้ยก็ไปกินอย่างอื่น แฟนก็ถามว่าตัวเป็นแบบเลอสิ แต่ก็เพิ่นก็เข้าใจค่ะแต่ว่าอาหารการกินเอ้ยก็กินระบบปกติตามสไตล์เอ้ยเนาะค่ะเนาะ ก็กระจุกกระจิกแด่สินะคะ มึงอันนี้เอ็นอันนี้หน่อยนึงค่ะ ก็อันดีใจเด้อค่ะเอ้ยก็ได้ถ้าว่ามันระบบทางร่างกายมันปลอดภัยก็ รู้สึกว่ามันโล่งใจเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนก็เป็นอึดอัดอยู่ว่ามันเป็นเตอสิค่ะ แล้วอีกอย่างเราก็รู้จักว่ามันเป็นแต่นำระบบร่างกายเราเนาะค่ะเนาะ มันก็ทำให้เราได้รู้สึกว่าเออมันต้องแบบนั้นมันต้องแบบนี้ก็ดูแลตัวเองสูงเด้อค่ะถ้าบ่ดูแลตัวเองสูงก็ บ่ได้เป็นแบบนี้นะคะเอ้ยเอ้ยนี่ว่าเอ้ยเว้าตรงๆถ้าเป็นเจ็บเป็นไข้แล้วก็ต้อง เบิ่งตัวเองเนาะค่ะเนาะบ่มีบ่บ่มีเพิ่นมาเบิ่งเราเด้อค่ะ เราต้องใส่ใจตัวเองเยอะๆคันผู้เหลือบ่สบาย <coughs> อ่ะทุกอย่างปลอดภัยค่ะ เรือก็เอาขึ้นฝั่ง เอาขึ้นข้างบนเนาะค่ะเนาะขึ้นนั้น ขึ้นจากน้ำมื้อนี้ว่างั้นนะป่ะ มื้อนี้ก็ยาวไปประมาณหกเดือนค่ะที่พันเธอตกแต่งอันเอ็ดหันเอ็ดนี้ได้แต่ว่าต้องเอาอันผ้าล่มนี่คลุมเนี่ยค่ะ เวลาเฮาอัน คัดสีคัดตึกสิค่ะพันบ่กระจายแต่ว่าท่าเรือนี้พันเฮอเอ็ดได้ แล้วทีนี้อัน สำหรับท่าเรืออื่นนี่มันเอ็ดยากเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าโชคดีอยู่ คนก็เมื่อวานนี้ก็ล่องเรือมาก็มีเรือ ขับตามหลังเธอเอ้ยมาเรือลำนึงค่ะพอดีมาเข้าเขื่อนอยู่นำรถตะดำเนาะค่ะเนาะเขื่อนนี่มันต้องออกมันต้องผ่านทุกคนนะคะบ่ว่าเรือน้อยเรือใหญ่มันต้องเข้าเขื่อนนี้ถ้าคนเข้านำรถตะดำ เพราะว่ามันเป็นจุด ที่ว่ามันเชื่อมกับตัวเมืองเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเธอเอ้ยก็เลยเข้ามาเพิ่นก็เลยถาม สู้ตัวนั้นไปก็เหรอเพิ่นถาม แฟนเอ้ยก็เลยบอกอ้าวเฮาก็ไปคือกันมันว่า เพิ่นก็มาไกลเด้อค่ะอีกเรือลำนึงอันผู้ชายสองคน เพิ่นว่าเฮาก็มาไกลคือกันเพราะว่าอัน ทางที่ว่าเพิ่นเพิ่นนำมาเอ็ดหันเอ็ดนี่ทางที่เพิ่นอยู่หันท่าเรือเพิ่นอยู่หันมันเอ็ดบ่ได้เพิ่นบอก อันนี้ก็ได้จองไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยค่ะ ก็เลยเมื่อวานนี้ก็เลยขับมานำกันสองลำเรือเอ้ยเรือของเอ้ยตุ๊กตากับเรือของเพิ่น ก็เลยมาจอดอัน เทียบเทียบกันอยู่ค่ะเพราะว่ามันเป็นเรือใหญ่เนาะค่ะเนาะมันบ่แม่นเรือน้อยสินะคะ ก็เลยได้จอดขานอกกันทั้งคู่ จากหันกา ผู้อัน ผู้ดูแลท่าเรือเพิ่นก็มาตรวจเด้อค่ะ จอดปั๊บเพิ่นก็โทรมันก็มาตรวจ เรือเถอะเอ้ยหันจอดได้เพราะว่ามันฝั่งนี่มันสำหรับเรือใหญ่จอดสินะคะ เพิ่นว่าบ่ต้องย้ายออกแต่ว่าอีกฝั่งนึงอะเพิ่นไปจอดที่ของอัน เจ้าของที่ที่เพิ่นจอดอยู่นะเพิ่นเอาออกเรือไป ไปล่อง แล้วเพิ่นสิขับเข้ามาตอนตอนแลงมันบอก เพิ่นก็เลยบอกว่าตัวจอดตรงนี้บ่ได้ มันก็เลยหาที่จอดเธอเอ้ยก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งนำเพิ่นค่ะแฟนเอ้ยก็อันย่างไปเบิ่งนำกันนั้นสี่คนเนาะค่ะเนาะบัดนี้เพิ่นว่าแฟนอันของเธอเอ้ยมัน ถูกต้องแล้วก็เลยพากันขึ้นมาสิค่ะก็เลยย่างขึ้นมาหาอัน ที่ศูนย์ที่ว่าอัน อันร้านอาหารที่ว่ามันมันทุกอัน ทุกท่าเรือมันสิมีร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี่มันบ่ค่อยมีคน ก็เลยอีก เจ้านึงที่ว่าล่องมาตามหลังอะเพิ่นก็เลยต้องทา แล้วหมู่ผู้นึงฮะก็เลยกลับบ้านก่อนเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกคือกลับบ้านก่อน อีกเจ้าของเรือเพิ่นก็เลยเฮือทาสงสัยน่ะได้ย้ายออกกันจากหมู่หั้นล่ะค่ะเพราะว่าเห็นอัน คนดูแลเรือเพิ่นบอกอันท่าเรือเพิ่นบอกว่าถ้าเธอจอดอยู่หม้องนี้ถ้าเขาเข้ามามันก็บ่ถูกต้อง เพิ่นกำลังหาว่าเพิ่นเฮอจอดหม้องเรือสินะคะ ก็เลยอันจากนั้นมาเธอเอ้ยก็ พากันย่างมาขึ้นรถรางค่ะมันก็บ่ไกลจากบ้านไปเลยถ้าไหนย่างมาก็ได้ มันไม่เป็นอากาศดีเนาะค่ะเมื่อวานแต่ย่างไปย่างมาแล้วพากันขึ้นพอดีรถรางมาพอดีก็เลยขึ้นนั่งมาสิบนาทีนะคะก็เลยฮอด ออกจากนั้นก็เลยเดินมาหาเงิน ก็เรียบร้อยค่ะเมื่อวานเนี่ย เอ้ยก็ดีใจที่ว่ามันเรียบร้อยหมดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะทั้งตัวเอ้ยตุ๊กตาเองทั้ง เรือที่ว่าน่ะอัน เฮาน่ะเอ็ดในอันอันไหนอัน สองสามมื้อนี้สิค่ะ มื้อนี้ก็เอ้ยบ่ได้ไปกับแฟนเอ้ยเพิ่นก็ไปอันเอ็ดนั้นเอ็ดนี้กับหมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะก็ซอยกันเด้ค่ะมันก็เป็นกลุ่มอยู่ก็หมดมื้อเนาะค่ะเนาะแล้วมื้ออื่นก็ถ้าว่ามันบ่พักเถอะเอ้ยก็ไปต่อค่ะเบิ่งว่ามันมีการเอาผ้าเต็นท์มาคลุมมาเตอสินี่ค่ะ แต่ว่าอัน ทางหน้าตรงหน้าต่างที่ว่าแฟนเอ้ยเพิ่นเอ็ดเพิ่นขูดหมดแล้วเนาะค่ะเนาะกับเอ้ยตุ๊กตาตรงอัน สองสามอาทิตย์ก่อนมันก็เลยสะดวกเลย อย่างอื่นก็ ตกแต่งอันแต่ว่ามันเป็นอากาศดีอยู่ก็ เอ็ดข้างนอกซะก่อนเห็นแฟนเอ้ยว่าต้องเอาเสื้อกระจก ให้มันแล้วแล้วข้างในจังเอ็ดอีกทีเพราะว่าข้างในก็ถ้าว่า หิมะลงอากาศหนาวก็เฮาก็สามารถอันทำอยู่นำตัวข้างในเรือได้เพราะว่ามันเปิด ความอุ่นได้สินะคะก็เลยค่อยยังชั่วได้อ่ะ คุยให้ฟังเนาะค่ะเนาะกาแฟอันดำตอนเช้าๆ หมดไปแล้วค่ะอีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่ ขอบคุณหลายๆที่มา